ตรงชายวัน
ครับสวัสดีครับ
5 under par
ใช่
เกมเป็นยังไงบ้างครับ
เกม อ๋อเดี๋ยวนี้ชิปโอเคครับเดี๋ยวนี้ชิปโอเคแล้วก็ได้ก็โอเคครับคือไม่มีอะไรสุดยอดแต่ก็ไม่มีอะไรแบบแย่ครับ
อะไรที่ทำให้เราทำสกอร์ได้วันนี้ครับคือ part ไหนของเกมของ Dongchan
ผมคิดว่า ทุกอย่างเลยครับถ้าแบบ ถ้าอย่างละอันหนึงไม่ work ก็คิดว่าสกอร์แบบนี้คิดว่ามันยาก
ก็คือโอเควันนี้มาดีทุกอย่าง
ใช่ครับประมาณนั้นนะ
คือโอเค first nine ใน one birdie
ใช่ครับ
แล้วก็ four birdie ยัน back nine
ใช่ครับ
how to play
เก้าหลุมแรก พัตเตอร์ไม่ค่อยลงอะครับมันก็ประมาณแค่นั้นนะครับแต่ก็เล็กเล็กก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นแต่เก้าหลุมหลังมาเปิดมาพยายามเก็บอารมณ์กลับมาดีอะครับแล้วก็พยายามสู้ต่อไปใช่
Round one กับ round two แตกต่างกันยังไงฮะของ
ครับ
Dongchan
round one กับ round two ผมคิดว่าที่จริงผมคิดว่า round one ตีดีกว่าครับ round one ตีดีกว่าแต่ round two คิดว่า ผมโชคดีกว่าใช่ครับ
Key factor ที่จะทำให้ชนะสนามนี้คืออะไรครับ
ผมคิดว่า พยายาม พยายาม save ไปอะครับผม18หลุมผมคิดว่า ประมาณครึ่งนึงผมจับ driver ครึ่งนึงผมไม่ได้จับ driver ครับเพราะว่าผม tee off hybrid par ห้าก็บ่อย tee off ไม้สามไม้ห้าใช่ประมาณนี้ครับ
ก็คือ keep ball in play
ใช่ครับ keep ball in play มากกว่าเพราะว่าสนามมันแคบไงครับสนามมีน้ำซ้ายน้ำขวาเลยแบบต้องแบบพยายาม keep the ball in the play ก่อนเลย
Game plan สำหรับ2วันสุดท้ายเป็นยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าผมจะพยายาม keep rhythm แบบนี้ไปตลอดนะครับใช่ครับคิดว่าสกอร์แบบนี้ถ้าผมตีได้4วันก็อาจจะมีโอกาสได้แชมป์อยู่ครับ ครับ
ก็หนุ่มจาก แดนโอป้าของเรานะครับ เรามาดูพรุ่งนี้ว่าเขาจะสามารถเป็นผู้นำได้เช่นเดิมหรือไม่ ขอบคุณมากนะครับ Dongchan Oh ครับผมสู้ครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ